และเนื่องในเทศกาลตรุษจีน 2563 นี้คุณผู้ชมคะ ไทยกับจีนถือว่าเป็นที่มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานในทุกๆมิติค่ะ และในโอกาสนี้เองนะคะ คุณธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงค่ะ ได้เข้าอวยพรคณะทูตของจีน เนื่องในโอกาสวันตรุษจีนประจำปี 2563 พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านต่างๆระหว่างกัน ติดตามภาพบรรยากาศดีๆนี้ได้จากรายงานพิเศษค่ะ
นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์พร้อมด้วยนายสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการนายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารและคณะผู้บริหารระดับสูงเครือเจริญโภคภัณฑ์เข้าอวยพรคณะทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเนื่องในวันตรุษจีนปี 2563 ณ ห้องรับรองสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ในการนี้นายหยางซินอัครราชทูตที่ปรึกษาในฐานะรักษาการแทนเอกอัครราชทูตให้การต้อนรับจากนั้นทั้งสองฝ่ายได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหลายด้านได้แก่สภาวะเศรษฐกิจโลกที่เกิดจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนที่ส่งผลกระทบกับการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินภายใต้โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC และแนวทางการดำเนินธุรกิจของเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ยึดถือค่านิยมองค์กร 6 ประการเพื่อมุ่งเน้นความยั่งยืนในทุกด้าน โอกาสนี้นายหยางซินอัครราชทูตที่ปรึกษาในฐานะรักษาการแทนเอกอัครราชทูตได้กล่าวชื่นชมเครือเจริญโภคภัณฑ์ในการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศและประชาชนในประเทศที่เข้าไปลงทุนทำธุรกิจอยู่เสมอ หลังการพูดคุยนายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้มอบช่อดอกไม้แก่นายหยางซินอัครราชทูตที่ปรึกษาในฐานะรักษาการแทนเอกอัครราชทูตพร้อมกล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนปี 2563
ก็เป็น